สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาร้องเพลงคลายเครียดนะคะจากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่เปลี่ยนไปเป็นไม่มีระยญ่ต่อกันอยากลืมลืมทุกสิ่งลบล้าง หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้นักใจตรงที่ความจำเป็นบางอย่างกดดันทำให้เราเจอกันต่อไปยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บมันทรมานเกินไปห่างกัน ไปไกลมันยังดีกว่าคนที่รักร่างไกลนั้นเจ็บไม่นานคนไม่รักใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่าแต่ว่าหนทางทางของคนไม่มีให้เลือกเท่าไรเจ็บสุดเท่าไรก็ต้องรับมา ันจึงจะจบจบไปไปให้ไกลไกลกันสุดตาอยากมีชีวิตใหม่ไม่ต้องมีเธอมาต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่เจ็บปวดเสมอที่ต้องเจอกัน จำใจสแสดงแกล้งทำกันไปยังไม่ค่อยเต็มใจยังกับคนไม่เคยรักกัน คนที่รักล้างไกลนั้นเจ็บไม่นานคนไม่รักใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่าแต่ว่าหนทางทางขุงคนไม่มีให้เลือกเท่าไรเจ็บสักเท่าไรก็ต้องรับมา มันจึงจะจบจบไปไปไกลไกลกันสุดตาอยากมีชีวิตใหม่ไม่ต้องมีเธอมาต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ต้องเจอกับสายตาเย็นชากัน 유 you... 감사합니다.